โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดุล ปฏิกิริยา Redox นะครับ อันนี้เราจะดุลใน Base Solution นะครับ Base Solution ปกติเราจะดุลประจุ ด้วย OH ลบนะครับ แล้วก็ดุล น้ำ อ่าดุล ดุลอะไร ดุลออกซิเจนนะครับ โทษที ด้วยน้ำนะครับ H ทู โอ นะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาดู oxidation number ที่เปลี่ยนไปก่อน อันนี้บวกสอง อันนี้บวกสี่นะครับ อันนี้เป็นฝั่งที่ เพิ่มนะครับ เพิ่มเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น oxidation นะครับ ส่วนฝั่งที่ลดนะครับก็คือฝั่งนี้นะครับ จากห้านะครับกลายเป็นศูนย์ ฝั่งลดเราจะเรียกว่าเป็นรับ electron นะครับ เราเรียกว่าเป็น reduction นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาแยกส่วน ปกติอาจารย์จะ ดุลทีละอันนะครับ oxidation ก่อนนะครับ พี บี นะครับสองบวก แล้วก็กลายเป็น พี บี สี่บวกนะครับ อ่า โอเค พี บี สี่บวก แล้วก็คือบวกสอง electron ที่ออกไปนะครับ ทีนี้เราดุลประจุด้วย สอง OH ลบนะครับ แล้วก็ดุลด้วยน้ำตรงนี้นะครับ อ่าสอง สองเป็นสองนะครับ อันนี้เป็นสี่ สี่ อ่า ออกซิเจน เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง สอง electron อ่าอันนี้ต้องเติมสี่น้ำนะครับไอ้สี่ OH นะครับ โทษที ประจุต้องเท่ากันนะครับ ฝั่งนี้ ลบสองนะครับ ฝั่งนี้ก็ลบสองเห็นไหมครับ ต้องเท่ากันนะครับ ประจุ นะ อ่า โอเค น้ำก็จะเอ่ออ่า ไอตัวออกซิเจนก็จะมีสี่ อันนี้สอง สอง สองเป็นสี่ เห็นไหมครับ ครบถ้วนนะครับ เอามาดูปฏิกิริยารับ electron บ้างนะครับ ปฏิกิริยาที่รับ electron ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้รับอีกกี่ electron นะครับ อันนี้รับไปสิบ electron นะครับ เพราะว่า oxidation number เขาเปลี่ยนไปห้าต่อหนึ่งใช่ไหมครับ พอตัวนี้เป็นสิบ electron นะครับ เอ่อ มาดูประจุบ้าง ประจุอันนี้ก็ต้องดุลด้วย OH นะครับ สิบ สิบสอง นะครับ แล้วก็ดุลน้ำฝั่งนี้นะครับ น้ำอันนี้มี สิบสอง นะครับ อ่าไล่ดูนะ ไฮโดรเจนนะครับ ไฮโดรเจนฝั่งนี้ สิบสี่ นะครับ ฝั่งนี้ อ่า เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เอ่อ สิบสอง OH นะครับ อ่าโอเค ใส่น้ำให้ถูก โอเค เราใส่ผิดนะครับ ใส่น้ำให้ถูกนะครับอ่า ตรงนี้เราเห็นว่ามี สิบสอง นะครับ ต้องใส่น้ำไปหกนะครับ แล้วออกซิเจน ออกซิเจนลองดูนะครับ ออกซิเจน หกบวกหกเท่ากับ สิบสอง นะครับ ออกซิเจนฝั่งนี้ก็ สิบสอง นะครับ ไฮโดรเจน เอ่อ สิบสอง อยู่แล้วนะครับ โอเค ครบนะครับ แต่ตอนนี้ electron เราไม่เท่ากันนะครับ electron เราไม่เท่ากัน จะเห็นว่า สมการนี้มี สอง electron นะครับ สมการนี้มี สิบ electron ดังนั้นสมการนี้นะครับ สมการที่หนึ่งก็ต้องคูณห้านะครับ แล้วจริงๆก็คือเราต้องรวมสองสมการนี้เข้าด้วยกันนะครับ เป็นสมการรีดอกซ์ รวมสองสมการนี้เข้าด้วยกันเป็นสมการรีดอกซ์ นะครับ รีดอกซ์ ก็คือสองสมการนี้รวมกันนะครับ รวมทีละอันนะครับ โดย electron เท่ากันตอนนี้ก็คือ สิบ ห้าคูณสองเป็นสิบนะครับ อันนี้ก็สิบนะครับ รวมกันแล้วมันก็จะตัดกันนะครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้กับตรงนี้จะตัดกัน นะครับ ทีนี้ก็รวมอันนี้ก่อน ห้า พี บี สอง บวกนะครับ แล้วก็ อย่ากันนั้นเลยก็ใส่ตัวนี้ก่อน แล้วก็เป็น ห้า พี บี โอ สอง นะครับ ส่วนตัวนี้ ก็จะเป็น สอง ลบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ ไอโอดีนสองนะครับ ทีนี้มาดูฝั่งที่เป็น เอ่อ OH บ้าง OH อยู่ฝั่งนี้ ยี่สิบ อยู่ฝั่งนี้ สิบสอง นะครับ ก็จะเหลือแค่ แปด ตัวนี้ นะครับ น้ำอยู่ฝั่งนี้ สิบ นะครับ อยู่ฝั่งนี้ หก ก็จะเหลือน้ำอยู่ฝั่งนี้อยู่ สี่ นะครับ โอเคไหม อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการนะครับ ตอนที่เราดุลเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่าประจุเราก็จะดุลเท่ากันนะครับ ตัวนี้มี สิบ เนาะ อันนี้ก็มีลบสิบ ประจุฝั่งนี้เป็น ศูนย์ เหมือนกันนะครับ oxidation number อื่นๆก็ก็เท่ากันนะครับ อันนี้เป็นคำตอบ ที่เราต้องการนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ทำดูนะครับว่าเราจะทำได้ไหมนะครับ ถ้าเขาจะถามว่าตัวนี้ใช้เท่าไหร่ นะครับ เราอาจจะต้อง มีสูตร พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที อย่างเงี้ยนะครับ เป็นแก๊สที่เกิดขึ้นในระบบจะต้องใช้เท่าไหร่เป็นต้นนะครับ โอเคครับสำหรับการดุลสมการรีดอกซ์วันนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ สวัสดีครับ